สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา ฮัลโหล สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งสปปลาวนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นั่นก็คือ อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ TALLPhorjai นะคะ แล้วก็ MonLevanh แล้วก็ Lung สิบห้า LBB นะคะ จะได้ข้อคิดทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้ เราไปฟังพร้อมกันนะคะ อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน ไปกันเลยค่ะ
โอ้
น้องมนพระเอก เอ็ม วี เรื่องเดือนสามนะคะ
โอ้ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านใด อ้ายคนนี้อยากจะเข้าไป อยากกับเจ้า สิได้บอก แต่อ้ายบ่มีความกล้าจะเข้าไป
นางเอกเอ็ม วี น่ารักทั้งสองท่านเลยนะคะ
อ้ายคนนี้บ่มีเงินและคำแต่อยากให้เจ้านั้นมาสนใจอ้ายนำอ้ายคนนี้บ่ได้ขี่รถแพงแต่อยากให้เจ้านั้นแล้วมาแทงแทงแทงพ่อแม่เจ้าบ่ได้ทนบ่ได้สนบ่ได้วนบ่ได้แค่บ่ได้ใส่ใจอ้ายคักแน่
คันอ้ายได้เจ้ามาเป็นแฟนกัน
กันอายได้เจ้ามาเป็นแฟนกันนะคะ
อ้ายสิเอาทุกวันเอาใจเจ้าทุกอย่าง
เอาใจใส่ทุกวันนะคะ
อยากให้เจ้านั้นมาควงแขน มาเป็นแฟนของอ้ายได้บ่ โอ้ โอ้ยมาเป็นแฟนของอ้ายได้บ่
มาเป็นแฟนของน้องได้บอ <laughs>
อ้ายนั่งคิดทุกวันอ้ายบ่เคยคิดจะลืม เห็นหน้าเจ้าอยู่ในฝันทุกคืน อยากให้เราสองคนนั้นได้ฮู้จักกันหน้าตาอ้ายบ่ค่อยดีแต่พออ้ายขายน้ำมัน อยากได้เจ้ามาเป็นคนที่สำคัญอ้ายอยากเข้าไปถามว่าน้องมีแฟนแล้วหรือยังอ้ายสิขอสัญญาสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอดีตเจ้าในเขาหลังบ่สนใจปล่อยมันไป ใจดวงนี้ยังบ่มีผู้ใด อยากให้เจ้านั้นมาเป็นเจ้าของใจ อยากได้เจ้ามากอดข้างกายอ้ายเห็นเจ้าครั้งแรกเจ้าเฮ็ดให้อ้ายจนละลาย เจ้าเฮ็ดให้อ้ายได้ข้างคาย คืออันได้ถึงน้ำมันพาย เวลาเจ้านั้นเดินอย่างกาย ความฮักของเจ้าและเป็นสาย สิ่งที่อ้ายว่าไปคือความจริง อยากให้น้องนั้นเชื่อใจ
อ้ายคนนี้บ่มีเงินและคำแต่อยากให้เจ้านั้นมาสนใจอ้ายนำอ้ายคนนี้บ่ได้ขี่รถแพงแต่อยากให้เจ้านั้นแล้วมาแทงแทงแทงพ่อแม่เจ้าบ่ได้ทนบ่ได้สนบ่ได้วนบ่ได้แค่บ่ได้ใส่ใจอ้ายคักแน่
คันอ้ายได้เจ้า
<laughs> เอาแคปเกิบมาทำเป็นไม้นะคะ
มาเป็นแฟนกันอ้ายสิเอาทุกวันเอาใจเจ้าทุกอย่างอยากให้เจ้านั้นมาควงแขน มาเป็นแฟนของอ้ายได้บ
คัน่อ้ายได้เจ้า
มาเป็นแฟนกัน
มาเป็นแฟนกันอ้ายสิเอาทุกวันเอาใจเจ้าทุกอย่างอยากได้เจ้านั้นมาควงแขน
เอาใจเจ้าทุกอย่างนะคะ
มาเป็นแฟนของอ้ายได้บ่ โอ้ เฮ้
อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนนะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชื่นชอบกันไหมคะ ก็เป็นเพลงแนวน่ารักน่ารักนะคะ หนุ่มสาวจีบกันนะคะ ทำให้นึกถึงตอนวัยรุ่นมากเลยนะคะ เพราะมากเลยนะคะ ยังไงเจนก็ฝากติดตามผลงานของทั้งของทอปอใจ แล้วก็ MonLevanh แล้วก็ลัง สิบห้า score B L B B นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆเขาด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องๆเขาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเจนนี่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ หากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนอ่านชื่อน้องๆไม่ถูกอ่านผิดก็ต้องขอโทษ ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เจนนี่นะคะ Reaction เพลงไหน ชื่อเพลงอะไรศิลปิน ศิลปินท่านไหนเป็นผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะทยอย reaction ให้ทุกเพลงนะคะ ทยอย reaction ให้นะคะ ถ้าเพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้เจนก็จะพยายาม reaction ให้นะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย